Pixio Extend C เลนส์โปรเกรสซีฟรุ่นใหม่ที่อัปเกรดมาจาก Pixio สามจุดศูนย์ ซึ่งเลนส์รุ่นนี้นะคะจะมีการอัปเกรดเทคโนโลยี สาม เทคโนโลยีด้วยกัน เทคโนโลยีที่ หนึ่ง นะคะ เทคโนโลยี Silicone Eye เทคโนโลยีนี้นะคะจะช่วยปรับแต่งโครงสร้างเลนส์นะคะ โดยคำนึงถึงความแตกต่างของตาทั้งสองข้าง ให้ได้พื้นที่การมองภาพนะคะ ด้วยตาทั้งสองข้างที่กว้างขึ้น เทคโนโลยีที่ สอง นะคะจะเป็นเทคโนโลยี Pupilizer นะคะ เทคโนโลยีนี้จะช่วยปรับแต่งพื้นผิวด้านหลังนะคะ เพื่อลดความผิดเพี้ยนระดับสูง และช่วยลดการบิดเบือนของแสง โดยการเชื่อมโยงขนาดรูม่านตากับค่าสายตาที่มีการปรับเปลี่ยนตามปัจจัยต่างๆ ที่ สาม นะคะ นั่นก็คือเทคโนโลยี Dual Booster นะคะ เป็นเลนส์ที่ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันทั้งพื้นผิวด้านหน้าและพื้นผิวด้านหลัง ขยายโซนการมองใกล้นะคะทำให้คุณภาพการมองระยะใกล้ดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้น ตอนนี้นะคะทางร้านหมอแว่นตาของเรานะคะ มีโปรโมชั่นสุดพิเศษ ซื้อ หนึ่ง คู่ แถมฟรีรุ่นชนรุ่นอีก หนึ่ง คู่ ถ้าลูกค้าท่านไหนตัดไปนะคะ มั่นใจได้เลยว่าจะปรับตัวง่ายสบายตามุมมองกว้างขึ้น ใช้ชีวิตง่ายขึ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ